สวัสดีครับผมวันนี้เรายังอยู่กับช่อง TTK Studio ที่มาพบกับโคนันปีที่ 5 ในตอนที่ 198 ถึง 199 ที่เรานั้นยังอยู่กับโคนันอีกเช่นเคย ที่ใครที่อยากสนับสนุนช่องเราง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แค่นี้ก็เป็นกำลังใจพวกเราได้แล้ว ซึ่งบางคลิปเราขอลดจำนวนตอนลงถ้ามันยาวมากเกินไป แต่เราจะลงบ่อยๆแน่นอน ถ้าใครที่ไม่สะดวกก็ขออภัยไว้ณที่นี้ แต่ถ้าใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย เปิดมาที่โมลีที่ถูกเชิญไปงานปาร์ตี้คุณซือโอ ที่เป็นหัวหน้าสมาคมการกุศล ขณะที่ขับรถโมลีก็เกือบประสบอุบัติเหตุจากต้นไม้ที่ล้มขวางทางอยู่ แต่เมื่อเข้าไปดูไกลๆก็พบจดหมายที่เขียนไว้ว่า อย่าไปร่วมงานการกุศลของคุณซือโอ ไม่งั้นจะต้องเสียใจ จากทูตแห่งหน้ากากต้องสาปตัดมาที่โมลีที่มาถึงคฤหาสน์ของคุณซือโอ ก็ได้พบกับคุณคาตางิริที่เป็นช่างภาพ คุณมัตสึเดระเป็นนักเบสบอลมืออาชีพ คุณฮารุโกะเป็นหมอดูไพ่ยิปซี ที่ทุกคนนั้นถูกเชิญไปงานปาร์ตี้ของคุณซือโอ ซึ่งคฤหาสน์หลังนี้ก็มีความแปลกที่จะมีประตูทางเข้าถึงสองทาง ก่อนที่คนรับใช้นั้นจะเปิดประตูออกมา ที่เปิดมาทั้งสองทาง คนประตูทางซ้ายก็คือคุณโฮนามิ ที่คุมประตูทางด้านทิศตะวันออก และให้โมรินั้นเข้าประตูทางด้านนี้ ส่วนแขกที่เหลือนั้นก็จะเข้าประตูทางด้านขวา ที่เป็นประตูทางทิศตะวันตกที่มีคุณมินาโฮะเป็นผู้ดูแล ซึ่งคฤหาสน์นี้จะแยกเป็นสองฝั่ง แขกที่ได้พักทางฝั่งตะวันตก ก็จะต้องเข้าประตูทางฝั่งตะวันตกเท่านั้น ส่วนแขกที่เข้าพักทางตะวันออกก็ต้องเข้าประตูทางตะวันออกเช่นกัน เพราะมันเป็นกฎของบ้านหลังนี้ ที่ถ้าไม่ทำตามก็จะมีหายนะเกิดขึ้น และที่นี่ก็คือคฤหาสน์ของหน้ากากต้องคำสาประหว่างที่คุณโฮนามินั้นพาพวกโมริไปห้องพัก ก็ได้เล่าว่าคุณซึโอนั้นเธอชอบสะสมหน้ากาก ก่อนให้โมรินั้นไปรออยู่ที่ห้องหน้ากาก ที่เมื่อเข้ามาก็ได้พบกับแขกที่เหลือ ที่ห้องหน้ากากนั้นจะเป็นห้องเชื่อมของทางทิศตะวันตกและตะวันออก ที่ในห้องนั้นก็มีหน้ากากมากมาย จนกระทั่งโคนันนั้นสนไปกดโดนปุ่มปุ่มหนึ่ง ที่ได้เลื่อนผ้าม่านออกจนมีหน้ากากมากมายโผล่มา ก่อนที่คุณซือโอจะเข้ามาพอดี ที่เข้ามาพร้อมกับเลขาที่ชื่ออินาบะ ซึ่งคุณซือโอก็เล่าให้ฟังว่าหน้ากากทั้ง 200 อันที่ปรากฏขึ้น เป็นหน้ากากของชาวสเปน ที่ชื่อโชบู ที่เขาสร้างหน้ากากไว้ก่อนตาย ซึ่งหน้ากากของโชบูนั้นก็มีอีกชื่อหนึ่งหรือก็คือหน้ากากต้องคำสาปเพราะโชบูที่เป็นคนสร้างนั้น ถูกรุ่นพี่ของตัวเองทำให้หมดเนื้อหมดตัวและเสียชื่อเสียง โชบูที่ไม่เชื่อใจใครอีก ก็เก็บความแค้นไว้และมาทำหน้ากากเพื่อระบายอารมณ์ จนกระทั่งเขาทำอันที่ 200 เสร็จ ก็ได้ฆ่าตัวตาย พร้อมกับหน้ากากที่ล้อมศพไว้ อย่างกับว่าหน้ากากนั้นมันได้ดูดเลือดของผู้สร้างมันขึ้นมา ซึ่งหลังจากนั้นใครที่ได้ครอบครองหน้ากากก็ต้องพบจุดจบที่น่าสยดสยองที่มีเจ้าของธนาคารแห่งหนึ่งที่ได้หน้ากากมาหนึ่งอันแต่ก็ต้องตกม้าตายในวันรุ่งขึ้นหลังจากได้หน้ากากมาหรือแม้กระทั่งพ่อค้าเพชรที่ครอบครองหน้ากากเพียงแค่หนึ่งอันเท่านั้นก็ถูกโจรที่มาปล้นยิงตายที่ทำให้ทุกคนเชื่อว่าหน้ากากนี้มีคำสาปที่จะต้องดูดเลือดของผู้ครอบครองมันซึ่งคุณซูโอนั้นก็ครอบครองหน้ากากถึง200อันแต่เธอก็ไม่กลัวเพราะเธอให้หมอผีอย่างเอ็ดและลอเรนจากคอนจูริงมาปิดผนึกคำสาปไปแล้วก่อนที่โมริจะให้ดูจดหมายที่ตัวเองนั้นพบที่เราแขกที่เหลือก็ได้รับจดหมายเหมือนกันที่ส่งให้กับทุกคนก่อนที่คุณโทยะจะเข้ามาที่เขานั้นเป็นนักร้องวงล็อกและเป็นลูกบุญธรรมของคุณซูโอ ที่ได้รับจดหมายเหมือนกับโมริที่ด้านในมีข้อความว่าคืนนี้หน้ากากต้องคำสาปจะดูดเลือดสดๆจากยมทูตหน้ากากต้องคำสาปที่คุณซือโอนั้นที่ได้ฟังก็มีท่าทีไม่สนใจอะไร ตัดมาที่ห้องอาหารทางฝั่งตะวันออกที่ทุกคนนั้นได้มาทานอาหารร่วมกันที่คุณซูโอก็พูดถึงองค์กรการกุศลของเธอที่มีไว้ช่วยเหลือเด็กที่ได้รับผลกระทบจากอุบัติเหตุรถยนต์ที่เมื่อ 20 ปีก่อนผู้ติดตามคุณซือโอก็เคยขับรถชนคนตายที่ชนแล้วหนีซึ่งผู้ติดตามคนนั้นก็ได้ฆ่าตัวตายไปและเธอก็คือคุณแม่ของคุณโทยะทำให้คุณโทยะนั้นไม่เหลือใคร ก็ได้ถูกคุณซือโอนั้นช่วยเหลือและเก็บมาเลี้ยง ตัดมาที่ห้องคุณซือโอที่มีเรื่องคุยกับโมริ2ต่อ2ที่เธอนั้นจะจ้างโมริเพื่อสืบอะไรบางอย่าง ที่ให้ช่วยสืบการตายของภรรยาคุณคาตังงิริที่เป็นช่างภาพที่คุณซูโอนั้นอยากทราบรายละเอียดตัดมาที่ทุกคนที่กำลังสังสรรค์กันจนมาถึงเวลาใกล้เที่ยงคืนคนรับใช้ฝาแฝดจึงขอให้ทุกคนนั้นกลับที่ห้องพักของตัวเองที่เป็นกฎของที่นี่ที่เมื่อเวลาก่อนถึงเที่ยงคืนก็จะต้องใส่กุญแจห้องหน้ากากไว้ ที่พอใส่กุญแจแล้วคฤหาสน์นั้นก็จะถูกแบ่งเป็นซ้ายและขวาที่ไม่สามารถข้ามไปอีกฝั่งได้และที่ต้องล็อกห้องหน้ากากก่อนเที่ยงคืนก็เพราะหลังเที่ยงคืนนั้นหน้ากากโชบูชอบออกมาเดินเล่นจึงทำให้ต้องใส่กุญแจไว้เพื่อขังมันและเคยมีในบางคืนที่หน้ากากนั้นกระจัดกระจายไปทั่วห้องทั้งนั้นที่ห้องไม่มีคนอยู่ตัดมาที่เป็นเวลาเกือบตีสองที่ทุกคนนั้นกำลังนอนกันอยู่ ก็ได้มีเสียงโทรศัพท์ที่โทรมา ที่โคนันนั้นเป็นคนรับที่ปลายสายนั้นมีเสียงหัวเราะและบอกว่าเป็นภูตแห่งหน้ากากต้องสาปและกำลังดูดเลือดของมนุษย์อยู่โมริที่ได้ยินพร้อมกับโคนันก็ได้รีบไปที่ห้องหน้ากากแต่ก็พบว่ากุญแจนั้นล็อก จึงให้รันและโคนันไปตามคุณโฮนามิมาเพื่อเปิดห้องหน้ากากซึ่งรันนั้นก็ไปคนเดียวที่เมื่อเข้าไป ก็พบว่าหน้ากากโชวูทั้ง200อันนั้นได้หายไปแล้ว ก่อนที่จะมีเสียงแปลกๆมาทางจากฝั่งทิศตะวันตกที่เป็นห้องของคุณซึโอ ที่พวกโมรินั้นไม่สามารถไปฝั่งนั้นได้นอกจากคุณมินาโฮะจะเปิดกุญแจจากอีกฝั่งเท่านั้นคุณโฮนามิจึงได้โทรปลุกคุณมินาโฮะเพื่อเปิดประตูจากอีกฝั่งที่เมื่อเข้าไปได้โมริก็มุ่งหน้าไปที่ห้องคุณซึโอ แต่ก็ไม่มีการตอบรับโมริจึงทุบกระจกจากทางด้านบนก็ได้พบศพของคุณซึโอพร้อมกับหน้ากากโชบูทั้ง200อันที่กระจายอยู่ทั่วห้องโมริจึงให้โคนันเข้าทางกระจกที่แตกเพื่อเข้าเปิดประตูด้านในซึ่งสภาพของศพนั้นก็ถูกแทงที่คอทำให้เธอเสียเลือดจนตายและภายในห้องก็มีจดหมายที่เขียนว่าคำสาปของข้าสำลิดผลแล้วณที่นี่ ตัดมาที่สารวัตรที่มาถึงจากที่เกิดเหตุของห้องผู้ตายห้องผู้ตายนั้นก็ถูกล็อกจากทางด้านในที่ทางเข้านั้นก็มีเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้นแถมกลอนที่ล็อกนั้นก็ยังเป็นแบบ2ชั้นส่วนช่องลมนั้นตรงรูก็มีขนาดเพียง5เซนเท่านั้นที่แม้แต่มือก็ไม่สามารถลอดเข้าไปได้ที่คนร้ายนั้นทำยังไงถึงได้เข้าออกห้องนี้และก่อคดีฆาตกรรมได้ซึ่งอาวุธที่ก่อเหตุนั้นก็คือมีดที่เป็นเครื่องประดับที่อยู่ในห้องหน้ากากแต่น่าแปลกที่เลือดนั้นกระเด็นไปที่ด้ามจับเพราะถ้าคนร้ายนั้นจับมีดไว้เลือดก็ไม่น่าจะเปื้อนได้ และหน้ากากนั้นที่กระจายไปทั่วห้องก็มีเพียงไม่กี่อันที่เปื้อนเลือดที่ปากเพียงเล็กน้อยแต่ก็มีเพียงแค่อันเดียวเท่านั้นที่มีเลือดเปื้อนเยอะที่สุดก่อนที่หมวดโคบายาชิจะวิ่งเข้ามา และบอกว่าด้านนอกคฤหาสน์นั้นมีหิมะตกและไม่มีรอยเท้าของใครเลยสักรอยเดียวก็หมายความว่าคนร้ายนั้นก็อยู่ในคฤหาสน์หลังนี้ที่ถ้าตัดพวกโมริไปก็จะมีคุณคาตางิริคุณมัตสึเดระคุณฮารุโกะคุณโทยะ คุณอินาบะและก็คนใช้ฝาแฝดซึ่งห้องของผู้ตายนั้นก็อยู่ฝั่งทิศตะวันตกที่ฝั่งตะวันออกนั้นไม่สามารถเข้าไปได้และคนร้ายนั้นก็ต้องอยู่ฝั่งตะวันตกเท่านั้นก็จะมีเพียงแค่5คนสารวัตรจึงสอบถามที่อยู่ของทุกคนคุณโฮนามินั้นนอนหลับอยู่ในห้องทางฝั่งของโมริก่อนที่รันนั้นจะมาตามให้เปิดประตูที่กุญแจนั้นใครก็สามารถหยิบไปไขได้คุณโทยะอยู่ฝั่งเดียวกับโมริที่เขานอนหลับอยู่ก่อนจะได้ยินเสียงเอะอะของรันและโคนันที่มาปลุกคุณโฮนามิทำให้เขาตื่นคุณมินาโฮะถูกโทรปลุกจากคุณโฮนามิเพื่อให้เปิดประตูฝั่งทิศตะวันตก คุณคาตางิริคุณมัตสึเดระและคุณฮารุโกะก็ให้การอย่างเดียวกันว่านอนหลับอยู่ในห้องจนได้ยินเสียงเอะอะส่วนคุณนิราบะนั้นดื่มไวน์เยอะไปทำให้เธอหลับสนิทจนไม่ได้ยินเสียงอะไร ก่อนที่โมริจะสอบถามเกี่ยวกับคุณคาตางิริที่ผู้ตายนั้นไหว้วานเกี่ยวกับคดีเมื่อ 20 ปีก่อนที่มันตรงกันกับวันที่แม่ของคุณโทยะนั้นขับรถชนคนตายเมื่อ 20 ปีก่อนที่อาจเป็นภรรยาของคุณคาตางิริก็ได้ทำให้คุณคาตางิรินั้นเล่าความจริงว่าภรรยาของเขานั้นถูกแม่ของคุณโทยะนั้นขับรถชนจนเสียชีวิตแต่มันก็ไม่เกี่ยวกับคดีนี้ทำให้ตำรวจและโมรินั้นจนปัญญาซึ่งคุณฮารุโกะก็ได้ทำนายจากไพ่ยิปซี ที่ผลนั้นก็มาลงที่คุณอินาบะว่าเป็นคนร้ายทำให้คุณอินาบะนั้นโมโห จึงได้ทะเลาะกับคุณฮารุโกะจนเผลอไปดึงสร้อยที่คอของคุณฮารุโกะจนขาดทำให้โคนันเอะใจอะไรบางอย่าง ที่รู้แล้วว่าคนร้ายใช้วิธีไหนในการฆาตกรรมครั้งนี้ โคนันจึงล่อโมริมาที่ห้องห้องหนึ่งที่คล้ายกับห้องของผู้ตาย ก่อนจะยิงด้วยยาสลบ และให้ทุกคนนั้นมาที่นี่และจะไขคดีทุกอย่างให้ฟัง ซึ่งคนร้ายที่อ้างว่าเป็นผู้แห่งหน้ากากต้องสาปก็คือคุณโทยะ ที่อยู่ฝั่งเดียวกับโมริทางฝั่งตะวันออกนั่นเอง ที่เขานั้นก่อคดีโดยไม่ต้องไปที่ฝั่งตะวันตก และไม่ต้องเข้าไปที่ห้องเกิดเหตุ ที่คุณโทยะนั้นใช้หน้ากากเป็นตัวช่วยในการก่อคดี โดยให้หมวดทาคางินั้นแสดงให้ดู ที่ใช้มีดร้อยยางยืดไว้และสอดมาทางช่องลมที่อยู่ติดกันที่ชั้น 3 ทางทิศตะวันออก จากนั้นก็ค่อยๆร้อยหน้ากากเข้ามา ซึ่งคุณโทยะก็ได้อาศัยจังหวะที่ทุกคนหลับ แอบเอากุญแจของคุณโฮนามิไปไขหน้ากากออกมา และเอากุญแจไปคืนไว้ที่เดิม จากนั้นก็ได้ทำอย่างที่โมริอธิบาย ที่ช่องลมนั้นมีขนาดพอในการสอดหน้ากากเข้ามา ที่พอเมื่อหมวดทาคังิร้อยหน้ากากจนครบ 200 ชิ้น ก็ได้ดึงยางยืดกลับออกไป จนหน้ากากที่ร้อยนั้นต่อกันจนยาว และไปจ่อที่คอหอยผู้ตาย จากนั้นก็ได้ดันหน้ากากให้แทงคอผู้ตายจนเสียชีวิต และที่หน้ากากเพียงอันเดียวนั้นมีรอยเลือดเปื้อนอยู่เยอะที่สุด ก็คือหน้ากากอันแรกที่แทงผู้ตายนั่นเอง จากนั้นคุณโทยะก็ได้ตัดยางทำให้หน้ากากนั้นกระจายไปอยู่ทั่วห้องเหมือนกับห้องของผู้ตาย หลักฐานก็คือตอนที่สอบปากคำที่คุณโทยะได้บอกว่าได้ยินเสียงเอะอะของรันและโคนันที่มาปลุกคุณโฮนามิ ซึ่งที่จริงคนที่มาปลุกคุณโฮนามิก็มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น หรือก็คือรันนั่นเอง คุณโทยะคงได้ยินมาจากชั้น 3 ในตอนที่กำลังสังหารผู้ตายจากช่องลมทางฝั่งตะวันออก ที่ได้ยินโมริบอกให้รันและโคนันไปตามคุณโฮนามิ แต่ที่จริงนั้นรันไปแค่คนเดียวทำให้คุณโทยะจนมุมและสารภาพออกมาว่า คุณซือโอนั้นโยนความผิดชนแล้วหนี เมื่อ 20 ปีก่อนให้กับคุณแม่ของคุณโทยะ ให้เป็นผู้รับผิดชอบ และคุณซูโอก็ได้ฆ่าคุณแม่ของคุณโทยะทำให้เหมือนว่าเป็นการฆ่าตัวตาย ซึ่งคุณโทยะก็บังเอิญพบจดหมายความจริงในข้าวของคุณแม่เมื่อ 2 เดือนก่อน ซึ่งคุณโทยะก็ยืนยันความบริสุทธิ์ของคุณแม่ เพราะวันที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อ 20 ปีก่อน เป็นวันที่ 31 เดือนตุลาคม ที่เป็นวันเกิดของคุณโทยะ ที่คุณแม่ของคุณโทยะนั้นอยู่กับเขาตลอดเวลา และเงินการกุศลที่คุณซือโอ ได้มานั้นก็นำไปใช้ส่วนตัวราวกับว่าเป็นเงินของตัวเอง และที่ส่งจดหมายให้กับทุกคนก็เพราะไม่อยากให้มาเป็นเหยื่อของนักบุญจอมปลอมอย่างคุณซือโอ แล้วก็จบคดีหน้ากากต้องคำสาปกำลังหัวเราะอย่างเลือดเย็นตอนพิเศษ ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้ววันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ